สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ประจำวันที่ 9 สิงหาคม ถึงวันที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ
วันที่ 9 สิงหาคม 2564 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมคณะผู้ตรวจประเมินมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ มยส. ร่วมกับ นายสัมฤทธิ์ มณีจันทร์ ผู้แทนศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดศรีสะเกษ นายอนุสิทธิ์ สายแก้ว ปลัดอำเภอศรีรัตนะ และนายโกเมศ เพ็งศรี ปลัดอำเภอโนนคูณ พร้อมเจ้าหน้าที่กองกำลังอาสารักษาดินแดน ตรวจประเมินมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ณ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาขาย่อยอำเภอศรีรัตนะ และสาขาย่อยอำเภอโนนคูณ จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับโทษและพิษภัยของยาเสพติด รวมถึงสถานการณ์ด้านยาเสพติดในจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมทั้งตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะของลูกจ้าง รวม 27 คน เวลา 13 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ เข้าประชุมรับการลงพื้นที่มอบนโยบายและติดตามงานของนายพรศักดิ์ เจริญประเสริฐ กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงาน พร้อมกับหัวหน้าหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ โดยมีข้อสรุปการประชุม ขอให้ทุกหน่วยงานร่วมกันลงพื้นที่ให้ความรู้ตามภารกิจแก่ลูกจ้างที่กักตัว 14 วัน หลังจากการติดเชื้อ และเร่งรัดการดำเนินการเก็บข้อมูลกำลังแรงงานในจังหวัดศรีสะเกษที่ไปทำงานในจังหวัดอื่น เพื่อประโยชน์ในการให้ความช่วยเหลือลูกจ้างต่อไป ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ วันที่ 10 สิงหาคม 2564 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมคณะผู้ตรวจประเมินมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ มยส. ร่วมกับ นายปรีชาส่งเสริม หัวหน้าผู้ประสานงาน ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดศรีสะเกษ และฝ่ายปกครองอำเภอขุนหาญ ร่วมตรวจประเมินมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ณ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาขาอำเภอขุนหาญ และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาขาย่อยอำเภอไพรบึง โดยมีกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับโทษและพิษภัยของยาเสพติด และสถานการณ์ด้านยาเสพติดในจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมทั้งตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะของลูกจ้าง รวม 63 คน วันที่ 11 สิงหาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมผู้แทนหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ กองอำนวยการการรักษาความมั่นคง หรือกอรมน.จังหวัดศรีสะเกษ และตรวจคนเข้าเมืองศรีสะเกษ ลงพื้นที่บูรณาการ ตรวจเยี่ยม รณรงค์ ประชาสัมพันธ์ และกำชับสถานประกอบกิจการให้ดำเนินการตามมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ในสถานประกอบกิจการจำนวน 4 แห่ง รวม 135 คน เวลา 10 นาฬิกา นายพรศักดิ์ เจริญประเสริฐ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติหน้าที่ประจำกระทรวงแรงงาน พร้อมหัวหน้าส่วนสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ มอบของและเยี่ยมให้ขวัญกำลังใจผู้ประกันตนในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษที่เจ็บป่วยและทุพพลภาพ ณ โรงพยาบาลอุทุมพรพิสัย และบ้านพักของผู้ป่วยทุพพลภาพในพื้นที่อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมกับนางสุทิน วงศ์สวัสดิ์ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษ และนางสิริวรรณา พรหมมา นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ วิทยากรจากสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองศรีสะเกษ เข้าติดตามและให้ความรู้เกี่ยวกับการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ ตามโครงการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ณ โรงงานเส้นก๋วยเตี๋ยวชุนกี่ 442 หมู่ที่ 6 ตำบลโพนข่า อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ
วันที่ 12 สิงหา 2564 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน เข้าติดตามและให้ความช่วยเหลือลูกจ้างที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของบริษัท ซีพีเอฟ ประเทศไทย จำกัด มหาชน หรือโรงงานชำแหละไก่ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ มีลูกจ้าง 258 คน พบคลัสเตอร์ติดเชื้อจำนวน 91 คน
วันที่ 13 สิงหาคม 2564 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ดำเนินโครงการเสริมสร้างสวัสดิการแรงงานสูงอายุ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต เพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ในการเตรียมความพร้อมเป็นแรงงานสูงอายุ และสร้างเจตคติในการทำงานให้แก่แรงงานอายุ 25-59 ปี ในสถานประกอบกิจการในพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ จำนวน 10 แห่ง รวม 100 คน ภายในวันเดียวกัน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน มอบถุงยังชีพ ด้วยความห่วงใยจากกระทรวงแรงงาน และคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดศรีสะเกษ ให้แก่ลูกจ้างที่ถูกกักตัวในโรงพยาบาลสนาม ณ โรงเรียนเบญจลักษ์พิทยาคม จำนวน 120 ชุด โดยมีนายธงชัย เจริญพานิชกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานในการมอบ